เอ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ชะแวบผึ้งสาวคนสวยอยู่นี่ค่ะ
พอดีว่าผมอยากรู้จักศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวแคน้อยนะครับ คุณผึ้งคนสวยพอจะให้ข้อมูลผมได้หรือเปล่าครับ
ยินดีค่ะ ตามมาเลยนะคะ
งั้นเพชรสุดหล่อขอไปด้วยคนนะครับ
ติดตามในเพจมาตั้งนานละ ขอไปด้วยคนดีกว่า
เฮ้ยแค่น้อยก็ดีจริงๆตามไปซะแล้ว
ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อย ตั้งอยู่เลขที่ 285 หมู่ 10 ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ 237 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา เป็นเรือนจำชั่วคราวที่ควบคุมดูแลผู้ต้องขังหญิง แห่งเดียวและแห่งแรกของกรมราชทัณฑ์ บริหารงานโดยนางละอองอยู่ยั่งยืน ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มีภารกิจในการควบคุมและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยสำหรับผู้ต้องขังหญิงซึ่งรับย้ายมาจากเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศ เป็นหนึ่งใน 5 เรือนจำนำร่องโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในเรือนจำ ดำเนินการอบรมผู้ต้องขังไปแล้วทั้งสิ้น 15 รุ่น มีผู้ผ่านการอบรม 1,336 คน หลักสูตรการอบรมมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เมื่อปีพุทธศักราช 2561 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ได้ประทานแนวทางให้เรือนจำชั่วคราวแคน้อย พัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อเป็นฐานการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่ และเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน โดยทรงเปิดศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ทรงประทานแนวทางในการพัฒนางานแก่เรือนจำชั่วคราวแคน้อย ควรมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้ได้รับการรับรอง และแสดงเครื่องหมายการรับรอง เพื่อสร้างการยอมรับ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เข้ามาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเสด็จติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจ เรือนจำชั่วคราวแคน้อย ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อย ประกอบไปด้วย 2 โซน โซนที่ 1 โซนบริการประชาชน ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มครัวชวนชม เป็นการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้านการประกอบอาหารและชงเครื่องดื่ม สร้างโอกาสผู้ต้องขังได้ปฏิบัติงานจริง โดยนำวัตถุดิบบางส่วนจากผลผลิตฐานการเรียนรู้ ซึ่งเป็นผลผลิตจากการทำเกษตรอินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ มาประกอบอาหารจำหน่ายในราคาย่อมเยา รสชาติอร่อย จึงทำให้ผู้ใช้บริการถูกใจเป็นอย่างมาก ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แคน้อยฟาร์ม เป็นการนำผลผลิตจากการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังมาจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกเช่น ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนได้แก่ กระเป๋าผ้า พวงกุญแจผ้า แผ่นรองกันความร้อน ตะกร้าไม้ ของที่ระลึก ผักปลอดสารพิษ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ชาใบหม่อนอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำส้มควันไม้ และมีผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์มาร่วมวางจำหน่ายด้วย บริการนวดแผนไทยซึ่งประกอบไปด้วยบริการนวดตัว นวดผ่อนคลาย นวดฝ่าเท้า ภายในพื้นที่นวดมีการจัดแบ่งสัดส่วนเพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้มารับบริการ บริการเสริมสวยสุภาพสตรีตะไคร้หอมซาลอน ให้บริการตัด สระ ได หนีบ ทำสี ยืดผมและทำเล็บ คาแคร์ บริการล้าง ดูดฝุ่น เคลือบแว็กรถยนต์ รถจักรยานยนต์ บริการขึ้นชื่อของแคน้อย ราคาประหยัด บริการอย่างมืออาชีพ โซนที่ 2 การฝึกวิชาชีพด้านการเกษตร ในรูปแบบของหมู่บ้านกำลังใจ 9 ฐานการเรียนรู้ โดยการนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาประยุกต์ใช้ในการฝึกวิชาชีพให้ผู้ต้องขังหญิง รู้จักการพออยู่พอกินพอประมาณ ภายใต้เงื่อนไขของคุณธรรม ความมีเหตุผล ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยเรียนรู้ผ่านหมู่บ้านกำลังใจ ซึ่งเป็นการจำลองหมู่บ้านเสมือนจริง ให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น มีน้ำใจ แบ่งปัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ฐานการเรียนรู้การจัดทำแปลงสาธิตปลูกกล้วยพันธุ์หายาก เป็นฐานการเรียนรู้การเพาะปลูกอนุรักษ์และขยายพันธุ์กล้วยพื้นเมืองภาคใต้ และยังเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้พันธุ์กล้วยหายากในภาคเหนือตอนล่าง เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานด้านการเกษตรบนพื้นที่ 30 ไร่จำนวน 36 ชนิดพันธุ์ เรียนรู้การทำเกษตรแบบอินทรีย์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันทั้งระหว่างต้องโทษและภายหลังพ้นโทษได้ ผลผลิตที่ได้จากการฝึกวิชาชีพในแต่ละหมู่บ้านกำลังใจ 9 ฐานการเรียนรู้ จะนำไปจัดจำหน่ายที่ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แคน้อยฟาร์ม ตลาดประชารัฐ ตลาดนัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ตลาดทหารพันดี และจำหน่ายออนไลน์ผ่านเพจ Facebook เรือนจำชั่วคราวแคน้อย ตลอดจนการนำไปช่วยเหลือประชาชนบรรเทาความเดือดร้อน โดยในแต่ละเดือนจะมีรายได้จากการฝึกวิชาชีพในศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อย ทั้งในด้านการให้บริการประชาชน และการฝึกวิชาชีพเกษตรกรรม เดือนละประมาณ 300,000 บาท รายได้ทั้งหมดเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะนำมาเป็นเงินรางวัลปันผลให้กับผู้ต้องขังหญิงทุกคน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำความดีของเขาเหล่านั้น เป็นแหล่งศึกษาดูงานแก่บุคคลทั่วไป หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา จากการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการโซนบริการประชาชน โดยการสแกนผ่าน QR Code เพื่อลดการสัมผัสเชื้อโควิด -19 พบว่าผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจสูงถึง 10% การกลับมากระทำผิดซ้ำของผู้ต้องขังโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จากการติดตามในรอบ1ปี พบว่ามีผู้ต้องขังกลับมากระทำผิดซ้ำเพียง 0.2% มีการติดตามการประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษของผู้ต้องขัง ประสานงานเครือข่ายให้การช่วยเหลือ การมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้พ้นโทษ การติดตามเยี่ยมบ้านของผู้ได้รับทุนประกอบอาชีพ เพื่อส่งเสริมในด้านการแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขัง และเป็นการคืนคนดีสู่สังคมอย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจ ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อย มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างสรรค์พัฒนางาน ตามแนวทางที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงประทานไว้ทุกคราวที่ทรงเสด็จติดตามการดำเนินงานตามโครงการกำลังใจ ซึ่งพระองค์ทรงมีพระกรุณาธิคุณ เสด็จติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจถึง 5 ครั้ง บัดนี้มีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จและสร้างความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งได้แก่ ได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นในโครงการกำลังใจรางวัลที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2563 เรือนจำชั่วคราวแคน้อยและเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผช.ซึ่งเป็นเรือนจำแห่งแรกของประเทศไทยจำนวน 4 ผลิตภัณฑ์ได้แก่ กระเป๋าผ้า ผลิตภัณฑ์ผักตบชวา ผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์จากเศษผ้า ผลิตภัณฑ์ประดิษฐ์จากไม้ และได้รับการรับรองระบบคุณภาพการบริการ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม S มก. S เป็นรายแรกของกรมราชทัณฑ์จำนวน 4 มาตรฐานคือ นวดแผนไทย ล้างรถยนต์ ร้านกาแฟ และร้านเสริมสวย เพื่อพัฒนาคุณภาพ ยกระดับในด้านการฝึกวิชาชีพ ด้านงานบริการ ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดนวัตกรรมในการพัฒนางานราชทัณฑ์ประจำปีงบประมาณ 2565 ประเภทสื่อประชาสัมพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดเรือนจำดีเด่น โครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ประจำปีงบประมาณ 2565 รางวัลชนะเลิศด้านนวัตกรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ด้านกฎหมาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ด้านการฝึกวิชาชีพ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แหล่งผลิตพืชอินทรีย์จำนวน 36 ชนิดพืช ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน ได้รับใบประกาศเกียรติคุณเพื่อแสดงว่าเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นส่วนราชการที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียงระยะที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับรางวัลที่ 3 ระดับดี เรือนจำขนาดกลาง ในการประกวดเรือนจำดีเด่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To Be Number One พระราชทานเกียรติบัตรฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงว่าเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ระดับภาคเหนือ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ประเภทชมรม To Be Number One ในเรือนจำและทัณฑสถาน ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผช.จำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ได้แก่ เสื้อผ้าสำเร็จรูปผู้หญิง ผ้าพิมพ์ลายจากพืช ผลิตภัณฑ์ถักโครเชต์ รางวัลที่ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรือนจำชั่วคราวแคน้อยได้รับ นับเป็นแรงผลักดันให้พวกเรามุ่งมั่นที่จะร่วมกันพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้มาตรฐานครอบคลุมทุกด้าน เกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านการบริหารจัดการที่ดี และมีเสถียรภาพอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของกรมราชทัณฑ์ที่ว่า เป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้านการควบคุมและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง แบบมืออาชีพ บูรณาการ มาตรฐาน และนวัตกรรม
วันนี้มีความสุขมากเลย
นั่นน่ะสิครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ